คือการเอาพลเรือน
สวัสดีครับ
เข้ามาอยู่ในแนวหน้าทหารเนี่ยหลบอยู่ข้างหลังพลเรือนนะฮะ
ผมอยู่ในรายการสติอาซิล็อกนะครับ
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยเอาละสถานการณ์มันคลี่คลายไปแล้วเราก็เคลียร์บังเกอร์เคลียร์ฐานอะไรหมด
ผมมากินข้าวนะครับ ผมปูเสือมาผมก็ได้กินข้าวนะครับ
วันนี้ จ่าทหารพลทหารนายสิบนายร้อยได้กลับบ้านนะฮะ
ใช่ได้กลับบ้านแล้วคนหนึ่งที่เราได้คุยก็คือจ่าพงนะคะ
ถุงอันนี้ถุงสกปรกนะมันเปื้อนแล้ว
คือขับรถกลับมาที่บ้านถามว่าทำอะไรซักผ้าพี่เดชซักผ้าแต่ต้อง
เปื้อนน้ำจิ้มจอย
อันนี้คือหมี่ไก่ฉีกนะครับท่านผู้ชม
รีบซักนะไม่ใช่ว่าโอ้โห ว่างมาแล้วก็เดี๋ยวน่าเคลียร์กันแล้วบอกว่าต้องกลับไปประจำการในพื้นที่ต่อ
อันนี้ผมไปงานงิ้วมา ผมไปงานมา นี่เลยครับ
จ่าพงบอกโหเอาจริงๆนะรอบนี้ปะทะหนักมาก
ลูกชิ้นปลา
ยอมรับเลยว่าจังหวะที่สู้กันสุดๆไปเลยเนี่ยคือหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยค่ะหน้าที่ของทหารแนวหน้าต้องทำเพื่อชาติให้เต็มที่แล้วรู้สึกดีใจ
อันนี้มันอร่อยมากที่
แล้วมีคลิปที่จ่าพงแกถ่ายเอาไว้ด้วยนะฮะเขาบอกว่าบังเกอร์ของเขมร
ทิชชู่ให้หน่อย
อันนี้ร้านของคุณลุงอ่ะ
ตรงบริเวณแถวหน้าผา
ปีครับ
อร่อย
ท่า
บังเกอร์
มาก
เขม็นเนี่ย
เขมร
โอ้โหคือลองดูคลิปที่แกส่งมาให้เนี่ยดูนะฮะ
อืม
นี่คือชีวิตที่ทหาร
ครับ
แม่นบ่
ถ่ายมาเองกับมือแล้วก็ส่งให้เรานะฮะ
ลูกชิ้นปลา อร่อยด้วย
เฮ็ดมาหลายปีแล้วบังเกอร์
เอาก่อน
แซ่บไปของแท้เลย
เห็นบอกว่าฝั่งไทยเราเจอความเคลื่อนไหวตั้งแต่
อืมแม่นบ่
บ่ขาย
เริ่มปะทะ
ก็อร่อย
แพงล่ะ
ตรงนี้แรกๆแล้วนะคะแต่ก็พอไล่ยังไงก็ไม่ยอม
เหมือนกัน
มันแท้
ออกไปอ่ะฝั่งไทยเองเราก็ต้องเสริมบังเกอร์แล้วก็ทำกำแพงเพิ่มเติมเพื่อ
นี่ใส่ก็สิว่าแซ่บอยู่หมกสมองร้อนๆเนาะเอาข้าว
อืม
ที่จะกันตรงนี้เพราะว่า
เหนียวไปแล้วพร้อม
อยู่ตรงนี้ก็ยิงเราดิ
แล้วมีคลิปที่จ่าพงส่งมาให้บอกว่าช่วงที่มีการปะทะเนี่ย
คันกินร้อนๆจั่งซั้นแล้วก็กินส่ำนั้นล่ะ แบ่งกับของณเดชน์หรือของแม่ใส่
โอ้โ
ก็
ผู้ละ
ห
รสดกมากๆเลย
ครึ่ง
ขนาดเราหลบในบังเกอร์นะ
หมดซะสอง
อันนี้
ระเบิดลงฝั่งเราเนี่ย
กับอันนี้
ดังบึ้มสนั่นเลย
ผมจะกินโชว์ให้ดู มีกระฉีก มีกระฉีกด้วย
นี่เสียงลุงหยกว่าอยู่ไหน
ยำนั่นล่ะ
อืม
อืม
บอกไว้บอกร้าน
อืม
นี่ครับ
มันก็ได้ดังว่ะ
โอ้โหอยู่กันหลายวันเลยนะแล้วก็ปะทะอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย
ขอบคุณครับ